สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS และการ์ตูนค่ะ วันนี้นะคะตูนกลับมาที่จังหวัดชลบุรีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดที่ใหญ่มาก โฟกัสของเราวันนี้จะอยู่ที่เมืองเก่าเมืองแก่ เมืองที่มีชื่อเสียงมายาวนานนะคะ อย่างเมืองศรีราชา เพราะฉะนั้นวันนี้ตูนจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักศรีราชากันแบบเจาะลึก เอาแบบท้องถิ่นแท้ๆ original ดั้งเดิม ของดีของเด็ดของดังระดับติดดาววันนี้เราจะเก็บให้ครบเลยค่ะ ไม่พอค่ะแม่ค้าที่นี่คุยเก่งมากนะคะ ทุกคนต้อนรับขับสู้ดีมาก ตอนนี้ตุนพาคุณผู้ชมมาสำรวจวิถีชีวิตยามเช้าของชาวศรีราชา เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะ ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองศรีราชา เป็นตลาดเก่าแก่อายุ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าปีแล้วนะคะแล้วก็ของที่ขายที่นี่เนี่ยนอกจากของสดของแห้งแล้วนะคะ ของที่ซื้อไปทำกับข้าวแม่ค้าเขาก็จะแล่ให้ หรือบางทีร้านอาหารก็จะมาซื้อของที่นี่เหมือนกันเดี๋ยวเราสำรวจตลาดนี้ไปพร้อมๆกันเราคงไม่ได้ซื้อของสดแต่ว่ามันดูแบบตื่นตาตื่นใจมากถ้าเป็นคนทำกับข้าวจะชอบตลาดนี้มากๆและถ้ายิ่งชอบอาหารทะเลจะชอบตลาดนี้มากๆเลยค่ะ ตอนนี้ตุ้นเดินมาตรงฝั่งตลาดที่เป็นคนที่นี่จะเรียกตลาดโต้รุ่งหรือว่าตลาดใหม่นะคะ จะอยู่ติดกับวงเวียนหอนาฬิกา แล้วโซนนี้คือคลาสสิกมากคือขายขนม แล้วก็เป็นขนมที่เราไม่ได้เห็นหน้าตากันนานแล้วเพื่อให้ได้รสชาติความเป็นศรีราชาแท้ๆตุนกินข้าวเช้าที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจรอบๆดูก่อน เดินวนซะรอบตลาดเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวตอนเช้าของตุนกันค่ะ ตรงนี้ขายก๋วยจั๊บข้าวต้มปลามองเข้าไปข้างในเห็นก๋วยเตี๋ยวโบราณเย็นตาโฟเกาเหลาคือมีทุกอย่างนะคะอะไรที่กินง่ายๆไวๆจานเดียวข้าวแกงก็มีแล้วก็หนุดยาวไปถึงสุดตลาดเลยเดี๋ยวตุนเอานี่ดีกว่าข้าวต้มปลามาศรีราชาไม่กินข้าวต้มปลาได้ยังไง แม่ค้าบอกว่าตุนมาสายตุนมายังไม่แปดโมงเลยนะคะเจ็ดโมงครึ่งแม่ค้าบอกว่าคนที่เนี่ยเริ่มวิถีตอนเช้ากันแบบเช้าจริงๆเพราะว่าตลาดนี้คือเปิดตั้งแต่ตีสามไปจนถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะก็คือเป็นโต้รุ่งที่เริ่มก่อนใครก็คือเริ่มตั้งแต่มืดเลยตุนก็เลยของไม่ครบข้าวต้มปลาตูนขาดปลาหมึกกับกุ้งนะคะซึ่งเป็นของทะเลนี่ขนาดไม่ครบนะในนี้ก็คือเต็มไปด้วยปลาชิ้นใหญ่ๆชิ้นแน่นๆคือดูรู้เลยนะสดมากแม่ค้าบอกว่าเป็นปลาน้ำดอกไม้ไข่ปลาที่เราเห็นเป็นไข่ปลาอินทรีแล้วก็มีลูกชิ้นปลาอินทรีขูดด้วยนะคะ ของแท้ตำรับชาวศรีราชาข้าวต้มปลาต้องกินกับอะไรเต้าเจี้ยวด้วยเพราะว่านี่เมืองคนจีนก็จะมีการกินที่แบบผสมจีนๆอุ๊ย อันนี้อะไรอะคะ ข่าป่นเหรอคะอ๋อตุ๊กเคยเห็นอย่างเงี้ยในร้านแบบร้านคนจีนดั้งเดิมบางทีเขาจะเอาข่าป่นเนี่ยไป ทำกับผักกาดดองเป็นออกมาเป็นยำผักกาดดองนะคะแต่ว่าที่นี่ก็คือให้กระปุกใหญ่ๆแบบนี้ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วก็หนึ่งก้อน หอมมาก มาชิม อร่อย <laughs> บางคนอาจจะชอบข้าวต้มแบบที่เป็นข้าวสวยเป็นข้าวเม็ดเม็ดเรียงๆหน่อยนะคะแต่สำหรับตูนนะข้าวต้มแบบนี้คือ perfect มากนี่คือข้าวต้มที่ตูนชอบเม็ดข้าวเปื่อยฟูแล้วเวลากินเข้าไปมันก็จะแบบละลายในปาก ปลาสดมากเนื้อปลาแน่นมากนะคะแล้วก็หนังก็คือ กรึบๆแต่ว่านี่อย่าลืมทีเด็ด ปลาขูดปลาอินทรีเอามาทำเป็นลูกชิ้นทำเอง เหนียวนุ่มหนับ สวัสดีค่ะอันนี้ก็แม่ค้าเหมือนกันเหรอหนูชื่ออะไรคะ ยาย่าเหรอ เหรอชอบอะไรชอบกินอันไหน
อันนี้กล้วยทอด
กล้วยทอดงั้นเชื่อยาย่าอันนี้อร่อยไหมยาย่า ไม่อร่อย <laughs> ทำไมจริงใจขนาดนี้นี่นี่คือครั้งแรกนะคะที่ซื้อของแล้วแม่ค้าพูดเองว่าของไม่อร่อยนะคะ <laughs> ก็คือว่าในตลาดนี้เนาะนอกจากคนเก่าคนแก่โบราณโบราณที่เป็นลูกหลานร้อยกว่าปีของตลาดมานะคะก็จะมีคนศรีราชากลุ่มใหม่ที่เราจะเห็นกันเยอะก็คือว่าตรงเนี้ยเราจะสามารถซื้อขนมซื้ออาหารที่เป็นอาหารพม่าได้อันนี้ที่ทาอยู่คือแป้งแป้งธนาคารเหรอ
สลัด
สวยไหม
สวย
เอาให้พี่บ้างดิ ไม่มีแล้วเหรอทำมาจากบ้านเหรอมาดูมาดูขนมของคนพม่ากันนี่ภาษาไทยเรียกน้ำเต้าทอดภาษาพม่าเรียกว่าเลย อืมอร่อยนะ อี <laughs> สูตรของพม่าพี่มี่บอกว่าจะใส่ขมิ้นเพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไปมันจะได้กลิ่นหอมขมิ้นด้วยอืมอันนี้ขนมชื่อว่าอะไรคะชื่ออะไร
มอลงจอมอลงจอ ภาษาพม่ามอลงจอ
มอลงจออันนี้เรียกว่า
อันนี้กวนบิโม
กล้วยบิโมะกล้วยบิโมะโมที่แปลว่าขนมใช่ไหมอ่าเห็นไหมหนูมีความรู้รู้แค่นี้แหละ
ขนม
<laughs> ขนมมะพร้าวของโปรดของน้องยาย่าเจ้าของร้านเหมือนโดนัทเลยนะคะเป็นแป้งเหนียวๆพอฉีกเข้ามาแล้วก็จะเจอมะพร้าวขูดอยู่ข้างในอุ้ยแป้งน่ากินมากเลย อืมอ่าลูกกลมๆเป็นแป้งข้าวเหนียวไส้มะพร้าวส่วนอันที่เป็นหน้างามะพร้าวเนี่ยจะเป็นอีกแป้งหนึ่งชิมก่อน อืมหวานหวานมันมันแล้วหวานน้อยเอ๊ะอร่อยเชื่อพี่ อุ้ยใส่เสื้ออะไรอ่ะ อุ้ยใส่เสื้อหมูเด้งเหรออุ้ยสมแล้วที่เป็นคนศรีราชาแล้วเนี่ยยังไม่ทันจะถึงสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็เจอหมูเด้งขวัญใจจริงๆชอบไหมเคยเห็นหมูเด้งยังเคยไปเจอยัง เฮ้ยไปกับพี่ไหมพี่ว่าจะไปพรุ่งนี้ต่อคิวตั้งแต่ตีห้า เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนครอบครัวแล้ว เต้นหมูเด้งเป็นไหม ทำยังไงอะ ถามพี่หน่อยสิ
ป้าเด็กลานเนี่ย
หนึ่งสองสาม ขอบคุณนะคะพี่มี่ขอบคุณนะคะยาย่าบ๊ายบายนะอร่อยวันหลังกินน้ำงาเนี่ยมันมีประโยชน์นะ